ล้อมวงฟังผี ตอน บอกบุญ นายมั่นกำลังเครียดหนักกับปัญหาชีวิต นั่งสูบบุหรี่ก่อนจะขับรถออกไปอย่างไร้จุดหมาย รถของเขา พาเขามายังถนนเปลี่ยวสายหนึ่ง เบื้องหน้าของเขา มีพระรูปหนึ่งกำลังเดินอยู่ ดึกป่านนี้แล้ว พระจะออกมาเดินทำอะไรแถวนี้ เขาคิด หลวงพี่ ไปไหนครับ ให้ผมไปส่งไหม ขอบใจมากโยม นายมั่นชวนพระขึ้นรถ ตรงไปเลยโยมใกล้นิดเดียว ระหว่างทาง หลวงพี่ก็ยิ้มขึ้นมา จนนายมั่นต้องเอ่ยปากถาม อาตมาดีใจที่เจอโยม ไม่มีอะไรหรอก นั่น ถึงแล้ว ยังไม่ทันจะได้ลงไปเปิดประตู นายมั่นก็ต้องประหลาดใจ เพราะหลวงพี่ไปยืนที่ปากทางเข้ารกร้างแล้ว ทางนี้โยม นายมั่นกลั้นใจตามไปด้วยความสงสัย มีวัดอยู่จริงๆ แต่ดูร้างและวังเวงจนอดขนลุกไม่ได้ มาทางนี้โยมอาตมามีอะไรจะให้ดู ล้อมวงฟังผี ตอน บอกบุญ ตอนจบ แสงจันทร์พอจะทำให้เห็นหน้าของหลวงพี่ชัดขึ้น คุ้นจริงๆ นายมั่นคุ้นหน้าพระรูปนี้ ยังไม่ทันจะได้เอ่ยปากถาม รอตรงนี้นะโยม พระรูปนั้นกล่าว เสียงสัตว์กลางคืนตอนนี้เงียบสงัดราวกับนัดกันไว้ พระรูปนั้นค่อยๆเอื้อมมือขึ้น มันค่อยๆยาวขึ้นไป และพระรูปนั้นก็ตัวสูงราวกับต้นตาล มือที่เห็นค่อยๆเอื้อมไปหยิบบางสิ่งบนเพดาน ผี ผี นายมั่น กลัวจนวิ่งออกมาหมดสติโดยไม่รู้ตัว เช้าอีกวัน นายมั่นตื่นขึ้นมาพร้อมกับสมุดเก่าๆเล่มหนึ่ง มันคือพินัยกรรมถึงตัวเขา ตอนนี้เขาจำได้แล้ว ที่นี่คือวัดที่เขาเคยอยู่ สมัยที่พ่อแม่เอามาทิ้ง หลวงพี่รูปนั้น คือพระที่เลี้ยงเขามาแต่เด็ก นายมั่นตัดสินใจทำบุญใหญ่ กลายเป็นวัดชื่อดังจนถึงทุกวันนี้ แล้วคุณล่ะ พาอาตมาไปส่งหน่อยได้ไหม ล้อมวงฟังผี ตอน ครูคนเก่า นี่ มึงเคยได้ยินเรื่องครูคนนั้นไหม คนที่เวลาเดินก็ดูเหงาเหงาเบื่อเบื่อ เวลาสอนก็เศร้าๆ นั่งแบบไร้ชีวิตชีวา บางทีไปนั่งหลังห้องตอนสอนก็มี แต่อยู่มาวันหนึ่ง ครูเขาก็หายตัวไป ตำรวจถึงกับมาสืบสวนที่โรงเรียน แต่ก็ยังหาไม่เจอ เขาว่ากันว่าของของครูคนนั้นยังอยู่ในตู้เก็บของในตึกเก่า คืนนี้พวกกูจะไปลองหากัน เพื่อจะได้รู้อะไร มึงจะไปไหม คืนนั้นเอง พวกเด็กๆ พากันไปที่ตึกเก่า โอ้โห จดหมายอะไรวะเนี่ย เต็มไปหมด โคตรเชยเลย จดหมายรักเหรอวะ เสียเวลา กลับกันเถอะพวกเรา ขณะที่ทุกคนกำลังจะกลับนั้น ผู้หญิงคนหนึ่งก็มองไปบนเพดาน ตาค้างอยู่แบบนั้น นั่น บนหัวเธอ ร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ห้อยหัวอยู่บนเพดาน คลานเข้ามาหาพวกเขา เด็กทุกคนวิ่งหนีแทบสิ้นสติ ล้อมวงฟังผี ตอนครูคนเก่า มีเด็กบางคนหยิบจดหมายติดมือกลับมาด้วย ครูแก้ว เป็นครูคนสวย และใจดี แต่เด็กผู้หญิงกลุ่มหนึ่งหมั่นไส้ในความสวยของครูแก้ว หนึ่งในนั้นเป็นเด็กผู้ที่พ่อแม่มีอิทธิพล บางวันครูโดนแกล้งอย่างหนัก นานวันเข้า เด็กคนอื่นๆก็รวมหัวด้วย โชคร้ายของแก พวกเด็กๆรู้ว่าแกเขียนบันทึกถึงสิ่งที่แกโดนกระทำ จึงขังครูไว้ในล็อกเกอร์ในตึกเก่า ในวันสุดท้ายของภาคเรียน ตำรวจได้รับแจ้ง และเจอศพของครูจริงๆ ขณะที่พวกกลุ่มหัวโจกกำลังจะหนีตำรวจอยู่นั้น ทุกคนแทบหยุดหายใจ ภาพที่เห็นตรงหน้า ผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง ห้อยตัวลงมาจากเพดาน จ้องเขม็งมาที่พวกเขา ครู ครูแก้ว เด็กบางคนถึงกับขาดสติ จนตำรวจต้องจับตัวเอาไว้ ครูหนูขอโทษ หนูผิดไปแล้ว ตั้งแต่วันนั้น เด็กหลายคนก็ยังได้ยินเสียง และเห็นครูแก้วอยู่เสมอ แล้วคุณล่ะ อยากเจอคุณครูบ้างไหม ล้อมวงฟังผี ตอนตู้เย็นเก่า มานพเพิ่งย้ายมาทำงานที่ต่างจังหวัด เอ๊ะตู้เย็นนี้ ขนาดมันพอดีกับที่เราต้องการเลยนี่ เหมือนกับอันที่เราเคยมีเลย เขาเอามันกลับบ้านคืนนั้นเอง ขณะที่เขานอนอยู่ ก็ต้องตื่นขึ้น เพราะเสียงคนเดินไปมาข้างหน้าห้อง ทั้งๆที่เขาอยู่คนเดียว เขาตัดสินใจเดินออกไปดู มันมีเสียงดังมาจากข้างล่าง เขาค่อยๆเดินลงบันไดไปทางหลังบ้าน หัวใจของเขาแทบจะหลุดออกมา ภาพที่เห็นตรงหน้า มีคนยืนอยู่ที่หน้าตู้เย็นเก่านั้น เสื้อผ้าเก่าขาด กลิ่นเหม็นคละคลุ้ง จนแทบทนไม่ไหว กำลังยืนยิ้มให้เขา มานพ มานพ นี่ฉันเองไง จำฉันได้ไหม มานพวิ่งหนีออกไปแทบไม่คิดชีวิต เจ้าของบ้านเช่าได้ยินเสียงดังจึงเดินออกมาดู เอ้า นายมานพ ลืมปิดประตูนี่ เจ้าของบ้านพูดกับตัวเอง เขาวิ่งไปขอหลบนอนที่วัดเก่าแห่งหนึ่ง เช้าวันต่อมา ตำรวจเดินเข้ามาจับนายมานพ เดี๋ยวครับ จับผมทำไม มีคนแจ้งครับ ว่าพบศพของผู้หญิง อยู่ในตู้เย็นของคุณ เป็นไปไม่ได้ ก็ผมทิ้งมันไปแล้ว นายมานพพูดเหมือนคนเสียสติ เจ้าของบ้านเช่าได้พาตำรวจเข้าไปดูที่ตู้เย็นนั้น ไหนละยาย ศพผู้หญิงที่ว่า แต่ฉันเห็นจริงๆนะ คืนนั้นหลังจากถูกปล่อยตัว นายมานพได้กลับมาที่บ้าน เขาจำได้แล้ว ว่ามันคือตู้เย็นตู้เก่าของเขา ที่เขาเคยฆ่าเมียตัวเอง แล้วยัดเอาไว้ในนั้น ขณะที่กำลังจะขนไปทิ้ง เขาก็ต้องร้องด้วยความตกใจ ตู้เย็นเปิดออกมา มาอยู่ด้วยกันเถอะนะ ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน มานพของฉัน นายมานพร้องโหยหวน ฟังไม่ได้สับ ปนกับเสียงหัวเราะอย่างมีความสุขของผู้หญิงคนหนึ่ง ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มีใครเห็นมานพอีกเลย แล้วคุณล่ะ พาฉันไปอยู่ด้วยได้ไหม